สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอนุญาตให้จัดงานเนี่ย
อ๋อ มันเป็น
มันเป็นคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ตครับ
เสียแบงค์ครับ เสียแบงค์ เสียแบงค์อยู่ไหมครับ
ขอดู
ครับผม
ครับครับว่าไงครับนายครับ
ใครอนุญาตให้จัดงานเนี่ย
ก็ผม ได้รับการประสานงานมาครับว่าจ้างมาเหมือนกันครับ ครับ
นี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าเขามีอนุญาตหรือไม่อนุญาตคุณมาทำตามอำเภอใจได้ไงเนี่ย
มันได้เริ่มแล้วครับนายตอนนี้ FC ทั้งบ้านแล้วก็อยู่ที่นี่มากันเยอะมากครับนาย ก็ผมก็มาตามหน้าที่พาศิลปินมานะครับก็มาแสดงที่ตรงนี้ก็เกือบทุกๆปีก็มานะครับนายครับ
แสดงว่าคุณจะแสดงให้ได้
ก็ต้องอย่างนั้นครับเพราะว่า FC เยอะมากทั้งอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทั้งบ้านนะครับ ครับผม ขอเสียง FC ครับ ครับ มันยัง
ถ้าคุณลงเอยว่าคุณจะแสดงให้ได้
ครับนายครับผม
ผมขอคุณอย่างได้ไหม
ก็ไม่เป็นปัญหาครับนายทุกเงื่อนไขผมรับประกันว่าผมจะทำตามอยู่ในกรอบในการแสดงทุกอย่างครับนายครับ
ต่อหน้าแฟนคลับทุกคนนะ
ยินดีครับผมนายครับ ยินดีครับ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอคุณอย่างได้ไหม
สองอย่างก็ได้ครับ ขอบคุณครับนายขอบคุณครับ
มั่นใจนะ
ได้ครับนายครับได้ครับทุกอย่างครับ
คำที่ผมจะขอคุณฟังให้ดี
ครับได้ครับนายครับ
ผมขอให้ไป ขี่หลังนุกให้ดูหน่อย
เฮ้ยว่าไงวะ มึงเอายังไง มึงช่วยพี่ด้วย อ่ะรับปากนายไป รับปากนายไป ทำได้ไหมมานี่ ถึงหน้าที่เองแล้วนะอ่ะรับปากนายไปดิ
นี่ เคยฟังสโลแกนนี้ไหม ซักผ้ามันต้องขยี้ แต่ถ้าเซ็กซี่อย่างนี้ มันต้องขย ม
ต้องขอบพระคุณนายนะครับที่ให้โอกาสผมและทีมงานนะฮะได้แสดงต่อไม่งั้นเนี่ยผมและทีมงานรวมถึง FC ที่อยู่ทางบ้านต้องช็อกโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมส่งไม้ต่อให้กับน้องนุกและน้องปายครับผม
ผมครับผมครับ โอ้ เกือบเหนียวแตก
อีหยังเนาะบัดเนี่ย
เอาตรงนะ ผมต้องให้เขาขี่หลังใช่ไหม คือเมื่อกี้ความคิดเดียวเลย ดังยังไม่ถึงปีเลยจะโดนจับซะแล้ว
ใช่ ผมตกใจมากเลยเมื่อกี้
พี่แบงค์ อีกแล้ว
ไปไสล่ะ
ทำท่าไปคุยกับเราแต่ไม่บอกความจริง
โอ
พอด้ บินหัวเลยมั้ง เป็นคำหลายๆเนาะ
คิดไปทั้งหน้าแล้วเนี่ยมันเนี่ยเขาสิอยู่จังใดเนี่ย
ไม่ผมก็คิดจริงๆ นี่ไงมัน โอ้ย คือ
เอา
อะไรนะ
เอาต้องขี่หลังว่ะ
ตอนขี่หลังได้นี่เมื่อแล้วได้นี่
ขี่หลังเอา
ว่าสัตว์ไปขึ้นมาอีกได้ป่ะนี่
เอา
เอาขี่หลังขี่หลัง
มา
ชีวิต
เงินกัก
โอ้ยสิไงหลัง มันสิไงหลังมันสิไงหลัง อ้า โอ้
ถ้าคุณไม่กอดคอผมไม่ดีผมจะทำให้คุณตก
มันสิโต๊ะอีหลี
ถ้าคุณไม่ซบคอผมผมจะทำให้คุณตก
เอ้ยชีวิต โอ้ตายแล้วเอ้า พอแล้วบ่มันสิโต๊ะอีหลีเด้ โอ้ยเกือบบ่รอด